เจ็ดนิสัยที่คนรวยมีเหมือนกันนะคะ และใครหลายๆคนนะคะ ถ้ามีนิสัยแบบนี้นะคะ มีข้อไหนบ้างก็มาดูกันนะคะ ว่ามีข้อไหนบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ คนรวยนะคะ เขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการเวลานะคะ เวลาในแต่ละวันของเขา เขาก็จะ ลิสต์ไว้นะคะ ว่าจะทำอะไรบ้างนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญเขาก็จะเลือกทำก่อนนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ เขาจะจัดการกับงานชิ้นนั้นๆก่อนนะคะ งานที่สำคัญก่อน และงานที่ไม่ค่อยสำคัญสำหรับเขานะคะ เขาก็จะไม่เลือกทำ เขาจะเลือกทำงานที่ยากและ ที่สำคัญก่อนเท่านั้นนะคะ ส่วนข้อที่สามค่ะ การที่เขาทบทวนนะคะ ในสิ่งที่ทำในทุกๆวันว่าความสำเร็จในวันนั้นเขามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะ feedback เกี่ยวกับงานชิ้นนั้นๆนะคะ ว่า มันจะต้องแก้อะไรบ้างและทำดีแล้วหรือว่าจะต้อง feedback แก้ไขอะไรบ้างนะคะ ส่วนข้อที่สี่ค่ะ การอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่เป็นบวกนะคะ การอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่มีความสุข คนสำเร็จนะคะจะให้ความสำคัญกับเรื่องอารมณ์มากๆนะคะ เพราะว่า ความสำเร็จนะคะ มา จะเกิดขึ้นเพราะว่าเรามีความสุขเท่านั้นนะคะ ส่วนข้อที่ห้านะคะ ก็คือการที่เรา ตัดสินใจนะคะ ในสิ่งที่ ตัวเองได้ทำนะคะ หรืองานของตัวเองนะคะ ถ้าเขามีประสบการณ์ในงานของตัวเองมากนะคะ เขาก็ จะไม่ลังเล เขาจะตัดสินใจไปเลย เขาจะไม่ลังเลเลยนะคะ ส่วนข้อที่หกนะคะ ก็คือ การที่ฟังนะคะ เป็นนักฟังนะคะ ฟัง และค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเองยังไง หมายถึงว่าถ้าเราต้องการอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็ นำพาตัวเองไปเรียนรู้เรื่องนั้นเลยนะคะ ไม่ต้อง สงสัยไม่ต้องถามใครนะคะ หากเราต้องการอะไรเรียนรู้อะไรนะคะ เราก็ทำในสิ่งที่ตัวเอง ต้องการนั่นก็คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วก็ ต้องเป็นผู้ฟังให้มากๆ แล้วก็ เปิดการสนทนานะคะ เปิดคำถามเพื่อที่จะได้ประสบการณ์จากคำถามนั้นนะคะ ส่วนข้อต่อมานะคะ ก็คือเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ คนสำเร็จนะคะ เขาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา อ่านหนังสือทุกวันค่ะ บิลเกตส์ อีลอน มัสก์นะคะ เขาจะอ่านหนังสือทุกๆวันเลย เพราะว่าคนสำเร็จนะคะ เขาจะเรียนรู้อยู่ตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ เจ็ดข้อนี้นะคะ มีใครที่มีนิสัยเหมือนคนสำเร็จหรือคนรวยบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ หรือจะมีทั้งเจ็ดข้อเลยก็ดีเลยนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ